สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับก็อยู่กับผมคนเดิมหน้าหล่อแตกต่างไปก็คือผมไม่ได้อยู่ในบ้านเออ
ฮัลโหล ครับผมน้องซิมซิมโอ
พอไหมน้อง
เค
ตาก่อนเราเล่นแมปอะไรไปนะ chapter สองเออไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นอันไหนนะอันนี้เออใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ พอไหม
ไม่แค่สองคนอ่ะนะ
ใช่แล้วมีแค่สองคน ว้าว
ที่ถ่ายอยู่ด้วยอยู่ไหน
เฮ้ย ทางยาวไปกันเลย พี่ไม่รอหรอกพี่ไม่ชอบรอ
แต่ว่ากลัว
ฉันจะฆ่าเธอ เฮ้ย พอไหมหนู
ใช่
ไปกันเลย เฮ้ยตัวคอยาวข้างหน้าแม่มันน่ากลัวมากเลย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มานี่มานี่มานี่ อ่ามันหลอกดาวเรา มันบอกว่าใครขยับเป็นเกย์ ไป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 มานี่มานี่มานี่เราไม่ดูวิธีการเล่นในแบบนี้นะครับ ตามมันไปแล้วมันจะไม่หลอกเราเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้บอสห้องนี้บอสเร็ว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  อ่าเรารอดแล้วบอสข้างหลัง เออไหนดูซิมันจะให้เราทำอะไร
อ๋อมันเขียนว่าใครขยับเป็นเกย์ เออมันผีคอยาวเป็นเกย์
อ่าบอสพูดว่าเป็นเกย์ เฮ้ยมีไงกุญแจมีกุญแจ ไปไป บอส บอสมาแล้วไม่ขึ้นมา เร็ว เร็วเร็วบอสเร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว โอ้โอ้ไปเถอะไปเถอะ โอ้เพลงดังมากเลย เราต้องทำอะไรอ่ะ มีกุญแจต้องไปเปิดห้อง
ส่งกุญแจ อยู่
อ๋อห้องนี้เปิดห้องนี้เปิด
ไหนมันไม่มีนี่ไงของนี่เลย
อะไรรีบรันรันจากที่นี่เหรอ จะเอ๋ เฮ้ย ไม่กลัวหรอกมาดิ อะไรไม่มีทาง ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัว เจอพี่มันไม่มีอะไรหรอก
ชั่วโมง
พี่บอสพี่ได้ยินเสียงผี เอ้า บอสสะพานอยู่นี่เด้อ เฮ้ย บอส ไปช่วยกับพี่ไหม
ยัง
มาใครชนะได้ไปก่อน
ยังก็ฝั่งยี่ชิเก็บผู้ใหญ่ชนะไอ้แพ้แพ้บะแม่
เออโอเคได้เลย บอส เอามันมาตัวนี้ไม่ได้เหรอเฮ้ยดีดิ บอส มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเสียสละ
เดี๋ยวอะไรทำ
พร้อมไหม
เดี๋ยวขวาใช่ไหม สั่งไป
พร้อมไหมบอส
วิ่งเหรอ
หนึ่งสองวิ่ง บอส บอส บอสเร็วบอส เร็ว เฮ้ยมีประตูบอส บอสเร็วมันมีประตู ไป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  อ้าว
ไอ้วิ่ง
เราชนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกสีซามูไรอ่ะ เอ่ออันนี้ห้องอะไรขวาร้ายซ้ายดีข้างหน้าดีกว่า เอ้าเปิดไม่ได้ เออไม่รู้ ปะไปเถอะไปห้องนี้ดีกว่า
ไอ้เห็นเหรอ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยนั่นให้เก็บผีเสื้อเออถามว่าพี่เห็นไหมพี่เห็นแน่นอน
ในผีเสื้อ
นี่ไง butterfly butterfly สีขาวปะ
ไอผีเสื้อได้แล้ว เอาไปทำอะไร
เอาไปเปิดประตู
ตอนไหนพี่ไอ
ได้เลย
ดัน
อ่ามีเสียงมีเสียงสว่านด้วย ถ้าให้เลือกนะ บอสจะเลือกห้องไหนพี่จะเลือกทางตรง
ตรง
อ่าเป็นไงทางตรงรอดเสมอ เฮ้ย ใครเป็นเฮลมีแทนนี่วะ บอสพี่ว่าอย่าไปเปิดดีกว่านะบอสบอสอย่าไปเปิดดีกว่า ช่วยด้วยทำไมไม่เปิดออกมาเองล่ะเนาะ เฮ้ย ป่า อืมฮึ เสียงสว่านอีกแล้วเหรอ ปะไปเถอะ เราก็สามารถผ่านได้แล้ว
เดินเดิน เดินอะไรพี่ไอเดินเขาอยู่ไหนละ
ว้าวตามมาตามมาตามมา
เอาพี่ไอหายอยู่
พี่ไม่ได้หายพี่แค่ใช้วิชานินจา เฮ้ยพี่เพิ่งสังเกต ฮะเขาโดนจกไส้
กลุ่ม
ไปเถอะ
กระโปรงอะไร
เสียงอะไรเนี่ยเฮ้ย มันทำร้ายเราไหมเนี่ยผีซามูไรตัวเมื่อกี้นี่หว่า
นี่
เยสโคตรหล่อ เฮ้ยโคตรหล่อเลย ไหนมีอะไรให้เราทำ เออไม่รู้อ่านไม่ออก
เห็นวิ่งมาเร็วเหรอ
เฮ้ยนั่นไงประตูบอสข้างบนหนู เดี๋ยวจบจบมีผีเสื้อด้วยโอ้สวยมากเลย เอ้า บอสบอกว่าต้องการผีเสื้อ บอสบอสคิดว่าระหว่างขวากับซ้ายบอสจะเลือกอะไรบอสบอสบอสซากุระเพราะตรงนั้นต้องมีจากการคาดเดามันต้องมีแน่นอนเอ้าไม่มีอะไรเลย เฮ้ยยังไงบอสผีเสื้อ โอ้เฮ้ยทางแดงน่ากลัวจังเฮ้ยทางนี้ทางนี้
โอ้
โอ้คิดถึง อี พี หนึ่งจังเลย ชวบโอ้ถ้าไปเปลี่ยนแบบนี้บอสคิดว่าจะเจอผีไหมอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยทรงนี้มาแน่นอน ชวบ
Hi.
อ่าเห็นอะไรไหม
อืม
<laughs> ประตูเฮ้ยประตูลอยฟ้าเปล่าเรียง โอ้
ก็โดนหลอกอีกแล้ว
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเนอะอืมห้าวเหรอห้าวเหรอตีไหมตีไหมหยอกเล่นนะเนี่ย
ก็
มัน มันไม่ได้สิ่งที่เราไม่ควรทำนะครับการหาเรื่องคนเนี่ย อะไรเนี่ย
แล้วก็ไป
เสียงตึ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 งหมายถึงอะไรโอ้
โอ้โอ
โอ้บอสมองหุ่นไปเด้อ เฮ้ยทำไมพี่รู้สึกได้วะบอสไปเถอะไปเถอะห้องนี้แปลกๆบอสไปเถอะบอสบอสมานี่พี่กลัว เฮ้อพี่คิดว่าห้องนี้แปลกๆหวังว่ามันจะไม่ลักซ่อนเรานะ มานี่มานี่ ตามมาตามมาเฮ้ย เขาวงกต พี่ว่านะให้เราหากุญแจกับการเล่นเกมผีมาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ย
พี่ได้ยินเสียงมาเดินมาเฮ้ย พี่รู้ละเราทำอะไร โอ้บอสบอสบอส บายโอ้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 ยเอ้าอ่าเป็นไงพี่บอกแล้วมาได้กุญแจ อืมบอสอยู่ไหนอะ
อืม
พี่กลัวผีอะเนี่ย
จากการคาดเดาแล้วกูไม่เล่น
ฮะ บอสเดินมั่วๆเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวพี่ไปหา
ที่ออกมาออกเถอะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วถ้าเราไม่กดวิ่งเราจะวิ่งไม่ทันเข้าใจไหมหนูน้อย มันขยับได้หรือเปล่าพี่พี่ตาฝาดไปใช่ไหม ทำไมมันมืดอ่ะเฮ้ยเสียงหัวใจมันเต้นตลอดเนี่ยหมายถึงอะไร เฮ้ย อะไรอะไรมาทำอะไรอ๋อมันวิ่งผ่านประตูเฮ้ย เออคิดเหมือนพี่ไหมว่าเราจะเจอผีในห้องนี้งั้นเปิดกันเลย โอ้ยไม่คงไม่เจอหรอก มา ตามมาเลยเฮ้ยพี่ว่าเจอละพี่ว่าเจอละพี่ว่าพวกเราเจอกันแล้วล่ะบอสไม่มี ปั๊บ บอส ว้ายเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โหผีตัวใหญ่มากเลยอ่ะบอสบอสต้องลองไปด้านขวาด้านนู้นโอเคไหมด้านที่พี่หันหน้าไปอ่ะ เออบอสบอสตรงไปเลยล่อมันเลยพี่จะไปเอาผีเสื้อเองโอเคไหม
โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไปเลย
จะบอก ระหว่างทาง
แต่มันมาหาพี่บอสพี่ขอโทษทีนะมันมาหาพี่น่ะ บอสมาหาพี่บอสบอสตัวไหนพี่บอส บอสพี่ พอไหม
ไปไหน
ไปบอสไปทางเดิม
ทางทางขวางตันได้
ไปไปทางเดิมรอ มันตามพี่มาตามพี่มา
ไหน
ตามพี่มาตามพี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางไปได้ไหมเฮ้ยไปได้ บอสมันอยู่ทางขวา บอสไปอยู่ข้างข้างๆเลยมันไปแล้วมันมาแล้ว เราวิ่งไปด้านนี้กันเถอะเราไม่ต้องกลัวหรอกมันจะไล่เรา
เอมี่
บอสบอสจุกจุกจุก
ไม่ไม่มี
จุกบอสจุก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 ใจเย็นบอสไปเก็บผีเสื้อข้างหลังนี้บอสมันมาแล้วบอส
เห็น เห็นปะ
ไม่เป็นไรมามามารีบมารีบมา
มาหน้ากู
บอสคิดว่าพี่ทำได้ไหมโอเคพี่รู้ว่าบอส พี่รู้ว่าพี่ทำได้มาครับเราจะมาโซโล่เก็บผีเสื้อกัน ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังอ่ะ แป๊บนึง เด็บจุกตรงนี้ได้ จุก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  จุกไอ้ เฮ้ย ชิบหาย อ่าบอสเป็นไงเชื่อมั่นในตัวพี่พี่ทำได้ ไปเราไปกันเถอะ
ฟ้า
มามามาไปเลยไปเลย โอเคเอาล่ะบอสพร้อมไหมบอสกดวิ่งกดวิ่งเป็นไหมที่ที่ มันต้องวิ่งนะ เฮ้ยด่านด่านที่อะไรด่านที่สามแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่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 
เออโอเคโอเค เฮ้ยพระจันทร์แดงโคตรสวยเลยอันนี้เป็นหมู่บ้านเหรอทำไมรู้สึกไม่มีใครอยู่เลยล่ะ เออเออน่าจะไม่มีใครอยู่ไปกันต่อเถอะ โอ้ อาเอ้ย เฮ้ย
เอาอยู่เสร็จแล้ว
ผีที่ไม่ได้ตัดเล็บยาวเฮ้ย โอ้โอ ทางนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยทางนี้มีผีเสื้อ เปิดได้ไหมเอ้ยเปิดได้ บอยพี่ว่าพี่พวกเราต้องโดนตัวนั้นไล่แน่เลยว่ะ
เข้ามาก่อนเลย
เฮ้ยแผนที่บอยแผนที่บอยแผนที่
อยู่ในบ้านเนี่ย เอาอาหารไม่เห็นไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่พวกเราเข้ามา คือตรงนี้ปั๊บเออถ้าให้เดานะตอนนี้เรามาดูแผนที่ตรงนี้ทางออกอยู่นู่นใช่ไหม
ไม่ตามไม่หายจะไม่ไม่จำ
แล้วไอ้ป่านี้คืออะไร อื
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
ม ฮะ
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้
น่าจะ
ปั๊บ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  เออแล้วไอ้หญ้านี่คืออะไร มาบอด
ไม่เหมือนกันน่าจะเป็นภูเขามั้ง
เราเราไปภูเขาก่อนตามมากันไอ้ห้องนี้เหรอเฮ้ยพี่ว่ามันน่าจะเป็นห้องแอบผี
อืม ใช่เพราะเมื่อกี้พอเข้าไปไม่มีที่
มานี่มานี่ตามมาเราจะไปภูเขาก่อนเดี๋ยวพี่จำแผนที่ไม่ได้โอเคโม่ไปเลย
ไง
ตามมาดาบอส หวังว่าจะรอดไปด้วยกันให้ได้นะ คงเป็นอย่างนั้นล่ะ เปิดห้องไม่ได้ถ้าเจอห้องนะ
แน่
บอสพี่ได้ยินเสียง มันอยู่ด้านขวา เฮ้ยห้องนี้ใช่ไหมห้องต้นไม้ เออพี่ไม่กล้าวิ่งอ้าวอ๋อเฮ้ยบอสมีห้องมีห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะซองเสียงออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเสียงเอง มาเลยมาเลยมาเลย บอสกลับบอสกลับเลยบอสเดี๋ยวนี้กลับเลยกลับเลยรู้ พี่ได้ยินเสียงเกิดมันไม่ต้องเข้าหรอกขี้คานเข้าตามมา
ได้ไหม
เก็บวิ่งไหมเด้อ พี่รู้สึกว่าตัวนี้วิ่งเร็วพอได้ยินเสียงจากรองเท้ามาแล้วมันฟาดรัวมาก เฮ้ยตามมาตามมา พี่ดูทางเข้าพี่ดูทางเข้า บอสมันอยู่ด้านขวา มันอยู่ด้านซ้ายเร็วๆบอสเร็วๆบอส อืมก็ดีอยู่ที่มีห้องให้เรา อันนี้คือเราเข้ามาในไอ้ภูเขาวันนั้นแล้วใช่ไหม อันนี้แล้วก็ทางนี้เออใช่เข้ามาในภูเขา
เนี่ย
เฮ้ยมีผีเสื้อบอส บอสอยู่นี่บอส
เนี่ย
บอสมันมา บอส มันมาบอสเร็วๆเดี๋ยวพี่นี่บอส อยู่นี่เร็วๆเร็วๆมันมาเฮ้ย
เดี๋ยวดังมังเวงมังเงี้ยว
เอ้า บอส ไม่น้องโบสตาย บอสมาเลยมาหาพี่เลยเดินมั่วๆเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวพี่ไปหาเองเชื่อพี่พี่ทำได้ไม่ต้องกลัวขี้กาวิ่งก็พอแล้วหัวหัวหัว บอสมาหาพี่เลย ไม่ต้องกลัวอย่ากลัวผี
ตอนนี้มันมืดมากเลย
โลกนี้ไม่มีผีให้กลัวมันก็แค่ดินน้ำมันที่ปั้นขึ้นแค่นั้นอย่าอย่าอย่า
ไม่เห็นพี่ใหญ่เลย
เฮ้ยนี่พี่ได้ผีเสื้อมาแล้วงั้นแปลว่าทางออกมันใช้ผีเสื้อดิใช่ไหม
ใช่ก็มีผีเสื้อให้
มันอยู่ด้านขวามานี่มานี่เอามาไปดูไปดูแผนที่ก่อน
ตรงมือนั่นเหรอ
งั้นแปลว่าเราลุยขวาไปเลยใช่ไหมลุยขวาไปเลย
เออขวาขวาไปเลย
แล้วถ้าเราเจอต้นไม้แปลว่าเราใกล้ทางออกแล้วจำไว้ด้วยเออลืมแล้วแผนที่เป็นยังไงเออไม่เป็นไรหรอกพี่จำได้อยู่ดี อืม เดี๋ยวนะแล้วทางเมื่อกี้คืออะไรมีทางเติมใหม่เหรอ บอส วิ่งกลับ
เจอ เจอเหรอ
ไม่ละแจ็คพอต
คืออะไร พี่ใหญ่ไม่มาล่ะ เดี๋ยวก็บัดเดี๋ยวดังวังเวงไม่หรอก
พี่กำลังฟังเสียงเกิดมันอยู่
อุ้ยไม่ได้ยินเสียงเท้า
บอสไปแล้วมามามาเลยมาเลยเร็วเร็วก่อนมันจะมา ตามมาตามมา อย่าพยายามวิ่งเยอะเด้อ เร็วเร็วมันจะมามันจะมามานี่มานี่มานี่ตามมา อุ้ยบอสมาแล้ว บอสเข้าบ้าน ด่วนด่วนบอสบอส พอไหมไอ้หนู
เลโก้
ได้เลย บอสอยู่ตรงนี้ก่อนยืนอยู่ตรงนี้ก่อน
ทำไม
พอวิ่งกลับหลังไหมเดี๋ยวพี่ดูพี่ดูตรงนี้มันก่อนว่ามันจะวิ่งมาไหม ไปแล้วไปแล้วมามามา ไปแล้ววิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งสุดชีวิตเลยเออเราถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมา ตามมาทางวิ่งผีทางวิ่งผีตามมาตามมา อันตรายอันตราย มีบ้านมีบ้าน เฮ้ยจะถึงทางออกแล้วบอส
ไม่เต็มยังไม่เต็ม
ทางออกอยู่ข้างหน้าเรา ไม่มีไม่มีเชื่อพี่ไม่มีเฮ้ยมันมามันมามันมา
มาเหรอ
อุ้ย เฮ้ย
อุ้ยแจ็คพอต
อุ้ย โค <laughs> ตรน่ากลัว นั่นไงพี่พี่แม้มันจะวิ่งกลับมา รอรอรอก่อนรอก่อนให้เสียงมันหายก่อนแล้วเราค่อยแน่ใจแล้วจะออกไป
เสียงตีมาเหรอ
พอไหม
กดวิ่งออกไปแล้วกดวิ่งมาเหรอ
ไปเลย วิ่งเลยวิ่งสุดชีวิตเลย
กดวิ่งแล้ว
บอส
โอ้ยจะมาตัวตุง
บอสไปไหนเข้ามาเฮ้ยบอสอย่าออกอย่าออกเข้ามาเข้ามาเข้ามา
พี่ใหญ่ไปเกี่ยวตัวผีหรอ
บอสอย่าอย่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาอีกเข้ามาอีก
แต่โดนพี่หรอ
เป็นหนึ่งพี่ขอให้มันแน่ใจก่อนว่ามันไปยัง บอสมาบอส ข้างหน้าเรามันมา อ๋อมันติดบั๊ก บอสจะออกไปบอสจะออกไป
เอ้าก็อยู่หน้าประตูในตัวหนึ่ง โอ้เจ้าจ้า
บอสพร้อมไหม ตามมาเด้อหนึ่งเฮ้ยมันไปแล้วมาตามมาตามมา
กดวิ่งไหมกดวิ่งไหม
ตามมาเลยตามมาเลย มานี่มานี่เฮ้ยนี่ไงทางออก เร็ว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 
เขาปิดได้แล้วนี่พี่ใหญ่แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งไปแล้ว
เอ้า ผ่านแล้ว In Chapter สอง เย้ ไว้เจอกัน